ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะ ทุกคนครับเมื่อนี้บ่าวโทนอยู่ที่อารดาฟาร์มควายงามนะครับ อยู่ที่บ้านพังงู อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามา ชมควายงามแล้วก็ แบ่งให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาพร้อม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับ ต้อมเนาะเซเลนครับ
ครับผมต้อมครับ
ต้อมสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ครับผมต้อมแนะนำทักทายพี่น้องเขานะครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผมมันต้อมนะครับอารดาฟาร์มครับอยู่บ้านพังงูนะครับผม นะครับ
ครับตำบล
ตำบลพังงูครับอำเภอหนองหานครับจังหวัดอุดรครับผม
อุดรธานีเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเบอร์โทรต้อมนะครับ
ศูนย์แปดสามครับแปดห้าสามแปดแปดห้าศูนย์ครับผม
ศูนย์ แปด สาม แปด ห้าสามแปด
ห้าสาม
แปด ห้าศูนย์
ห้าครับผม
เนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาชม แม่พันธุ์ควายงามแล้วก็ แบ่งให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาพร้อม
ครับ
มีด้วยกันสองตัว
แม่นครับมื้อนี้
ครับสองตัวนี่แหละครับพี่น้องตัวนึงกำลังกินหญ้าอยู่ตัวนึงก็กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ย
แบ่งสองตัวครับ ครับ
ครับเดี๋ยวก่อนชมขออนุญาตสอบถามมันต้อมนะ
ครับ
ว่าปกติเฮาเฮ็ดงานอีหยังครับงานประจำเฮาครับต้อมครับ
ครับประจำก็คือแล่นรับส่งงัวควายนี่แหละครับ
โอ้และรับส่งก็ค่อยแสดงว่า
แม่นครับ
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาต้องการรถ
ครับ
ที่จะ ขนย้ายหรือว่าเคลื่อนย้ายไปตามจุดต่างๆฟาร์มต่างๆก็สามารถติดต่อต้อมได้เลยบ่
แม่นครับ ได้ครับติดต่อตามเบอร์โทรเลยครับผม
อ๋อบ่เชื่อพี่น้องเฮามีรถอยู่แล้วแต่ว่ารถอาจสิบ่ว่างคันอื่นเนาะ
ได้เลย ครับแม่นครับ
ก็ให้
เอิ้นใส่ได้ครับ
ให้นึกถึงต้อมได้อีกอีกอ่าขนส่งผู้หนึงครับพี่น้องครับขน
ครับ ครับ
งัวควายเฮาได้เลยทั่วประเทศบ่ต้อมที่เฮาแล่น
อ่าตอนนี้แล่นแต่ภาคอีสานแต่ว่ามีทีมงานก็แล่นทั่วประเทศได้คือกันครับติดต่อมาสอบถามได้ครับ
อ๋อ อ๋อแล่นภาคอีสานเนาะเนาะ
แม่นครับ
ครับผม โอเคบัดเจอนี่เฮาเลี้ยงควายนี่เฮาเลี้ยงมาโดนหยังเนาะเนาะ
กะเข้าสองปีแล้วครับมาสองปีครับแม่นครับ
สองปีแล้ว ครับผมมีควายพร้อมมีงัวพร้อม
มีงัวพร้อมครับ
ตามมานี่เฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็สิแบ่งให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอ๋อแม่แรกครับต้อมครับแม่นี่ชื่อหยังครับ
แม่นี่แม่งามครับ
แม่งามครับผม ครับในเรื่องของเราก่อเพิ่นครับ
ตัวนี้เป็นไอ้สายเพชรอุดรเท่านี้ครับ
ครับเป็น
เจ้าเนื้อแน่จากน้อย
สายเพชรอุดรนะครับเนาะเจ้าเหนือจักหน่อย
ครับ ครับแม่นครับ
ครับอายุส้นสูงเพิ่นครับ
อายุห้าปีครับห้าปีส่วนสูงอยู่ ร้อยสามสิบห้า สามสิบหกครับ
ครับผม
แต่ว่าประกันอยู่ร้อยสามสิบสี่บวกครับ
อ๋อคือประกันความสูงร้อยสามสิบบวกเนาะ
เกินแน่นอนคือ แม่นครับบอกเพื่อไว้ครับ
ครับผมบอกเพื่อไว้ครับพี่น้องครับ
แม่น
ครับตอนนี้สถานะทองเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
ท้องเก้าเจริญครับเข่าสามเดือนแล้วครับ
โอ้ท้องเก้าเจริญเข้าท้องที่ใดก่อนในท้องเพิ่น
ท้องที่สามครับ
ท้องที่สามเนาะ
สามในท้องครับแมน
ท้องที่สาม มีใบมีหลอด
แมนครับครบครับตรวจแล้วครับ
ครบตรวจเรียบร้อยแล้ว
อัน อัลตราซาวด์มีคลิปพร้อมครับตรวจแล้วครับ
อ๋อมีอุลตราซาวด์จากคุณหมอทางบ้านเฮานี่หมอหมอได้ครับต้อมครับ
แมนครับ อ่ากสิมีอยู่ตอนที่ผมใส่กับมีอยู่สองหมอมีหมอหมอเอกครับหมอเอกแล้วก็หมอชัยครับ
ครับ อ๋อคือมั่นใจได้เลยเนาะ
แมนครับมั่นใจได้
ว่าคุณหมอมาตรวจเรียบร้อยแล้วก็มีอุลตราซาวด์
แมนครับแมนสาวมีคลิป
ครับมีคลิปพร้อมแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยครับ
แมนครับ
อ่าพ่อพันธุ์ใดเฮาทับไปผสมไว้ก็จะมีหลักฐานเนี่ยครับ
ใบหลอด แมนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ต้อมโชว์พี่น้องกันนะครับเอาของเขาเจริญเนาะ
ครับ และนี่เก่าเจริญครับแมน
เนี่ยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับของเจ้าเจริญ
พัฒนาได้ครับตัวนี้ให้ลูกงามครับตัวนี้
ครับผม ลูกงามเนาะ
ลูกงาม แมนครับ
ลูกหนึ่งลูกสองเพิ่นเป็นไดครับต้อม
เห็นลูกสองอะครับตอนนั้นนั่นเพิ่นก็ขายไป ตัวใหญ่ก็แม่ครับทรงทรงลูกดีตัวนี้ครับตัวเพิ่นขายไปแพงอยู่
ครับ ครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ไว้บ่สูงแต่ว่าให้ลูกดีครับ
ครับผม
ตื่นกล้องจักหน่อย
แล้วเราต้อมนี่มักเป็นยังไงครับความงามมันครับประเทศนี้แม่เนี่ย
ตัวนี้อ่างครับสีหัวหมอท้องครับหน้าเขางามครับเขาเปิดดี
ครับ
เอิกมะพร้าวใหญ่ครับเป็นควายอ่างอ่างเจ้าเนื้อสีดอกเล้าครับ
ครับ
หาง งามครับเป็น พุ่มเป็นพั่วดีครับ
ครับเดี๋ยวให้ ต้อมจูงยางโชว์ก็ได้เนาะ
แมนครับมัน
เนี่ยครับพี่น้องอ่างเพิ่น
สิตื่นจากหน่อย
หนาลึกลึกดีครับท้องเพิ่นครับ
แมนครับลึก เป็นควายอ่างอ่างครับขนาด
ครับ
อันนี้ท้องเพิ่งสามเดือนเนี่ยครับ
ท้องสามเดือนครับ
แมนอ่างใหญ่ครับ
ท่ายดีท่ายหนาดีเนาะ
แมนครับถ่ายดีหางลาม
ครับผมสายสายเพชรครับพี่น้องครับนี่ครับ
แมนเนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีตาแต้มชัดเจน
แมนอัตลักษณ์ชัดเจนครับ
ครับอัตลักษณ์เขาก็เปิดดีครับกว้างดีครับ อีกจุดหนึ่งกระดานหลังเพิ่นเนาะ
แมนครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
หลัง ตรงดีครับ
นิสัยดีหูเชื่องเนาะ
เชื่องครับเชื่องดีครับ
ครับผมเนี่ยครับพี่น้องครับหูเชื่องดีครับเอามาเทนี้เฮาเบิ่งความงานแล้วตัวแรกเนาะพี่น้องก็อยากฟังอยากชมราคาแล้ว
ครับ ครับ
ครับต้องเปิดไว้
ตัวนี้เปิดเปิดไว้แปดหมื่นหกครับ
ไลฟ์ไปเลย แปดหมื่นหกเนาะ
หกพันบาทครับแมนต่อรองได้ครับ
แปดหมื่นหก หกพันบาทราคานี่ก็ต่อรองได้
แมนครับ
ครับต่อรองได้เลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ถือว่าราคาแบ่งปัน
แมนครับแบ่งปันในพัฒนา
ราคาที่สามารถที่จะจับต้องเลยเนาะ
แมนครับ
ครับ
ประกันในทุกอย่างครับประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกัน ประกันทองประกันตำหนิประกันความสูง
แมนครับประกันสูง
ครับ ถ้าพี่น้องออกไปแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงจักน้อยก็รอลุ้นเนาะ
ครับแมนครับ
ในท้องเพิ่นครับพี่น้องครับ
รุ่นเอาเลยครับ
เนี่ยครับ
หนาเลี่ยงครับตัวนี้
หนาเรียงครับสวยครับหนาทางดังคมดีครับ
แมน
สีดอกเหล้างามครับ เดี๋ยวให้ต้อมจูงยางจักน้อยนะครับ
โอเคครับได้
แต่ว่าเสียงอาจสิรบกวนจักหน่อยเพราะว่าฟาร์มเฮาอยู่ติดถนนเนาะ
แมนครับ
ก็จะมีเสียงรบกวนครับเสียงรถแล่นผ่านไปผ่านมาต้อง ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อครับ <laughs> ออกตัวไปก่อน <laughs> โอ้
โอเค
งานสวยครับ ขาบทบขาบถอนรับประกันแล้วครับพี่น้องครับ ผมมีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ เอาโอเคครับต้อมครับขอบคุณครับไปเจอเดี๋ยวเบิ้งตัวที่สองต
ครับ โอัเค
วนี้เขากับผูกเพิ่นไว้เลยเพิ่นกินยาเลย
ผูกไว้มัน ครับ
ครับ พี่การก็อยู่ที่บ้านพังงูนะครับพี่น้องครับตำบลพังงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ เลย วงเวียนโรงเรียน พังงูพิทยาคมเลยมาบ่ไก่ครับพี่น้องครับประมาณสองกิโล ครับ จะถึงฟาร์มฟาร์มติดถนนใหญ่เลยครับฟาร์มนี่ก็ถือว่า อีกฟาร์มหนึงก็มาตรฐานนะครับนะครับ อารดาฟาร์มควายงามครับ มีเลี้ยงงัวพร้อมเลี้ยงควายพร้อม ครับ ตัวที่สองครับนี่ครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งตัวแรกเขาเปิดดีขนาดเลยครับ เขาสวยครับเขาตกขั้นซ้อน เอาครับบัดเทื่อนี้ ตัวนี้กับตัวที่สองเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่ซื้อยังครับ
แม่วาสนาครับ
แม่วาสนาครับผม
วาสนา
เราก่อเพิ่มเพียงไหนครับ
ตัวนี้เป็นสายอุทัยครับควายมาจากอุทัยครับตัวนี้
โอ้มาจากอุทัยครับโอ้เบิ่งเบิ่งลักษณะ
แมนครับ แมน
หน้าตาเพิ่นดังเพิ่นเนาะสันดังเพิ่นคมครับเนี่ยครับเราอุทัย
ครับแมนครับแมนสันดังคมครับ
ครับผม
ควายอุทัย
อายุส่วนสูงเพิ่นครับ
ครับตัวนี้อายุสามปีเข้าสี่ปีครับท้องที่สองครับส่วนสูง
สามปี
ร้อยสามหกสามเจ็ดครับแต่ว่าประกันไว้ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ประกันร้อยสามห้าบวกเนาะแม่เนี่ย
แมนครับ
ครับ ประกันร้อยสามสิบห้าบวก แล้วตอนนี้สถานะทองมันเป็นยังไงก่อนนะครับ
แมนครับท้องสิเข้าแปดเดือนแล้วครับสิ้นเดือนนี้
โอ้
ท้องกับเจ้าพายุครับ
ก็จะ ท้องแปดเดือนกับเจ้าพายุครับเดี๋ยวมีมีมีใบเนาะ
แมนครับ มีใบมีหลอดมีคลิปตรวจครับ
มีใบครับ มีใบหลอดมีคลิปตรวจพร้อม
ประกันท้องแมนครับ ตรวจอยู่นี่เบิด
เนี่ยครับพี่น้องครับ
ประกันท้อง ตัวนี้กินเก่งครับเก่งคัก
กินเก่งคักกันปะ
แมนครับเก่งคักเลยครับตัวนี้
ครับ
กินนี่บ่ต้องห่วงครับ บ่มีตำหนิ
เบิ่งลักษณะทองเพิ่น ครับตัวนี้เพิ่นยาวดีเนาะ
ยาวครับตัวนี้จะได้ความยาวจากน้อยแมนครับ
ยาว ได้ความสูง สูงกับแม่นั่นอยู่ครับแล้วก็หน้าทางดังคมดี
สูงยาว ครับ
ครับหน้าทางดังคมดี ครับ จุดใดครับที่ ที่ความงามเพิ่นครับที่ที่ต้อมมักเพิ่นแม่เนี่ย
ตัวนี้ผมว่ามันยาวครับยาวเป็นควายยาวแล้วก็
ครับ
กินเก่งครับควายกินเก่ง แล้วก็
ก็กินเก่งก็เป็นควายที่เลี้ยงง่ายเนาะ
ผมว่า แมนครับเลี้ยงง่ายไหมครับตัวนี้เลี้ยงง่าย
ครับ หญ้ายังก็กินให้เพิ่นกิน
แมนกินเบิดครับบ่มีเหลือ
ครับผม เนี่ยครับ
กินเก่ง เราก็
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่นมาเช่นี่
หู ครับ
เบิ่งทางถ่ายเพิ่นครับ ท้องแปดเดือนแล้วนะครับเจ้ากับเจ้าพายุเนาะ
เชื่อง ครับเพิ่งท้องสองครับอนาคตกสิท้องที่สองครับแมนครับ
ท้อง ท้องสองท้องที่สองในท้อง
แมนครับในท้องนี่ท้องที่สอง
นี่ครับพี่น้องครับ ต้นทางก็ใหญ่ดีครับพี่น้องครับ ต้นทางใหญ่ดี ตัวนี้ประกันประกันบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับบ่มีตำหนิอีกตัวครับประกันให้เบิดครับ
บ่มี ประกันให้หมดทุกอย่างเลย
แมนครับ
นะครับ เอามาเท่านี้ตัวนี้ก็ ชมความงามแล้วก็ขอฟังราคาครับมาเปิดให้พี่น้องเขาไลน์ไปนะครับแม่เนี่ย
ครับตัวนี้ก็เปิดแปดหมื่นหกครับซ้ำกันครับ
โอ้แปดหมื่นหก
ครับแต่ว่าตัวนี้สิใกล้คลอดเนี่ย
ไก่กอดแน่ตัวนี้ก็
สิบแปดเดือนแล้วครับแมนครับ
ครับ
ตัวนี้ ใกล้แล้วเอาไป
ราคาต่อรองกันได้พร้อม
ต่อรองได้ครับผมที่ก็มีรถรับส่งพร้อม
ยิ่งถ้าถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องเขาเอาไปสองตัวคู่กันนี่ก็จะลดให้หลายหน่อย
แมนครับแมนครับ
ถ้าพี่น้องมักตัวใดตัวหนึ่งก็ค่อยมาคุยกันเนาะ
ครับแมนครับ
ครับ
ได้คือกัน
มาเบิ่งมาชมตัวจริงได้ครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งเบิ่งก่อนครับมักจังเอาครับบ่มักบ่เป็นหยัง
ครับมักค่อยเอาครับมามักอุปยามาสันตอมว่า
ครับ
นะครับมาคอยนำไปพัฒนาได้ ครับตัวนี้ก็ อีกตัวหนึงที่นานำไปพัฒนาครับ
ครับ
ตัวนี้ขาขาเพิ่นขอขาเพิ่นสิใหญ่กว่าตัวแรกเนาะ
แมนครับ
นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวโทน จะเลือกรายละเอียดให้พี่น้องเขาชมเลยเล็บเพิ่นเป็นไงครับเล็บ
เล็บกะถือว่าก็ใช้ได้อยู่แหละครับแต่ว่าแม่นครับบ่ได้มีตำหนิหยังหรอกครับก็ปกติดีครับแม่นครับบ่ได้
ใส่ได้เนาะเล็บเพิ่นเนาะ เล็บใส่ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ
จนว่าน่าเกลียดครับ
เอิกเพิ่นจะกว้างกว่าแม่นั่น
แม่นครับแม่น
สังคมดีกว่าครับแม่นี่ครับ
แม่นครับ คนละอย่าง
แม่นั่นก็จะได้สีดอกเหล้าเนาะ
กันดอกเหลาอ่างแน่ครับตัวนั้นกล้วยอ่างอ่างอ่างใหญ่
อ่างแน่พร้อมครับนี่นะก็ได้
ตัวนี้สียาวแล้วก็
ครับ
ใหญ่ยาวสูงกว่า
งามทั้งสองตัวเลย
แม่นครับ
งามเป็นพัวดี
ครับ
นะครับ สนใจตัวใดก็ค่อยโทรหา
ครับ
นะครับแม่แรกก็ เป็นซื้อแม่แม่งามเนาะ
แม่นครับแม่งามครับ
แม่สองแม่วาสนาครับพี่น้องครับแม่ที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้คือเป็นแม่วาสนา
ครับผม
ครับ สนใจก็โทรหาต้อมได้ เดี๋ยวต้อมมาที่นี่จูงจูงลงมาจักหน่อยเพิ่นยางบ่
ย่างนี่ครับ
ยางโชว์ให้พี่น้องเขารับชมนะครับ
เอาลงมา ครับ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับยาง บ่มีแต่มีครับรับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับแม่นครับ
เพิ่นเพิ่นก็ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะตัวนี้เนาะ
ตรวจพร้อมกันครับตรวจอยู่นี่เลยครับก่อนผมสิเปิดคือหมอมาตรวจก่อนครับเมื่อวานนะครับ
อ๋อ ครับผม
ตรวจอยู่นี่แหละครับ มีคลิปมีอย่างเรียบร้อยครับ
นะครับ
เห็นชัดตัวนี้เห็นชัดแล้วใหญ่แล้วครับตัวนี้ในท้อง
โอ้ตัวนี้ใหญ่แล้วอันบ่
แม่นครับแปดเดือนแล้วครับ
โตแล้วใกล้แล้วเด้ติ
ใกล้แล้วครับเป็นเห็นกระดูกเห็นอย่างชัดเจนครับตัวใหญ่ครับ
ครับผม เอาโอเคครับผมมาเพิ่นประจำการเลย ครับเพิ่นกินยาปกติเพิ่นเลย เพิ่นกินหัวอาหารได้เนาะ
ครับได้ครับ
พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อก็บ่ต้องฝึกเพิ่นยาก
แม่นครับ แม่น
ครับ
เห็นได้เลยครับ
ซื้อไปถ่าเลยหัวอาหารครับพี่น้องครับ
ครับ
<laughs> ซื้อไปถ่าเลย
<laughs>
รับรองว่ากินดีกินเก่งมาสั่นตอมว่านะครับนี่ครับ
กินเก่งตัวนี้กินเก่งครับ
นี่นี่ใส่หูดีหูเชื่องครับแม่นี่ครับนี่ครับเบิ่งไกลๆกับเพิ่นกินยาปกติเพิ่นครับนี่ครับ
หูเชื่องครับ
เอาต้อมมาเท่านี้ สุดท้ายครับ พิกัดบ้านเฮาครับต้อมครับบอกอีกรอบนึงนะครับ
ครับผมพิกัดอยู่บ้านพังงูครับตำบลพังงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผม
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ ต้อมครับ
แปดนะต้อมเนาะตามเบอร์โทรที่อยู่ปลายฟาร์มเขาเนาะ
ครับ แมนครับอารดาฟาร์มครับ
กับ งัวเขาบ่เปิดได้บอกแล้วว่าเปิดเปิดตะควายมาเนี่ย
อ่างัวเดียว <laughs> มีคนมักจังมาเบิ่ง
<laughs> มียักษ์โตครับงัวเขาเลี้ยงนะ
กันครับ งัวมีสองตัวครับตอนนี้
มีสองโตเนาะ
แมนครับ
ครับพี่น้องจึงได้กระฝากอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องครับพี่น้องเข้า ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้เนาะก็แวะมาเล่นน้ำตอมได้เนาะ
แมนครับแมนแวะผ่านมาได้ครับมา
ไม่กินน้ำกินทาโทรหาตอมได้
แมนครับ ยินดีต้อนรับเลยครับ
หรือว่าอยากได้รถได้ล่าไปขนใหญ่งัวควายเฮา
แมนครับ แมนราคาก็คุยกันได้ครับ
กับไปงานประกวดเนี่ยหรือว่าซื้อขายกันเนาะ
ได้กันไป ได้ครับได้ครับยินดีเลยครับผม
กะกะโทรหา กับยินดีรับสายพี่น้องชาวควายเฮา
ครับผม
มี Facebook ตอมน้ำบ่
มีอยู่ครับ
ขอขอ Facebook ตอมซื้อยังครับ
Facebook ว่ารถขนวัวควายนายต้อมคนอุดรครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
หาง่ายครับพิมพ์ไปรถครับรถขนวัวควายมันที่ขึ้นนะครับแล้ว
เดี๋ยวพี่บ่าวโทนจะขึ้นในปกคลิปหน้าคลิปไปเนาะ
นายต้อม คนอุดร โอเคครับผมครับ
ได้ก็ฝากพี่น้องเฮากดติดตามให้นำเด้อ
ครับผมครับ
ครับเนาะ เอามื้อนี้สุดท้ายก็ บ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเราก็ขอบคุณตอมเวลาขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ที่ พาชมความงามแล้วก็แบ่งให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อนะครับในราคาเกษตรกรย่อมเยาเลย
ครับ
นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากให้บ่าวโทนไปเปิดตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เปิดฟาร์มเปิดราคาก็ ติดต่อบ่าวโทนมาได้เด้อครับ ที่เบอร์โทรครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สาม แปด เก้า เก้า เก้าครับ โทรมาบ่รับสายก็ขออภัยเด้อครับบางทีติดใจถ้ำอยู่กับสีโทรกลับพี่น้องเฮาทุกคนทุกสายครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ภาพเบิ่งเล็บเพิ่นอีกรอบหนึงครับ